รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
จังหวัดจันทบุรี พื้นที่แห่งพันไม้ที่หลากหลาย เกิดขึ้นเนื่องจากสภาพพื้นที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ มีการอนุรักษ์ ควบคู่ไปกับการพัฒนาสภาพแวดล้อม และดุลยภาพทางธรรมชาติ อ่าวคุ้งกระเบน คืออีกหนึ่งสถานที่แห่งการเรียนรู้ เรื่องทรัพยากรชายฝั่งทะเล รวมถึงการอนุรักษ์ และเพาะเลี้ยงปลาสายพันธุ์ต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเรียนรู้ วันนี้หมึกแดง Travelogue จะพาคุณผู้ชมเข้ามาดูความสมบูรณ์ของพันไม้ และแวะชิมอาหารท้องถิ่นอีกหลากหลายเมนูกันครับ
ท่านผู้ชมวันนี้ผมมาที่อ่าวคุ้งกระเบนเป็นศูนย์สาธิตการเลี้ยงสัตว์ทะเลนะครับของอ่าวคุ้งกระเบนแล้วที่เนี่ยทำมานานแล้วแล้วก็เป็นโครงการที่ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าได้ริเริ่มมานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูที่นี่แล้วก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องป่าชายเลนแล้วก็สัตว์ต่างๆและเดี๋ยวไปคุยกับคุณชลิตว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ อ้าวสวัสดีครับคุณชลิตสวัสดีครับโอ้คุณชลิตมีปลาหลายชนิดเลยตรงนี้
สวัสดีครับ ใช่ครับ
โครงการนี้เริ่มโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลรัชกาลที่เก้าใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
อ๋อเราอยู่ที่นี่มาเกือบสามสิบปีแล้วครับนี่เราเป็นแหล่งรวบรวมพ่อแม่พันธุ์นะครับให้อยู่ตรงนี้นะครับคือให้เขาผสมพันธุ์กันเองตามธรรมชาตินะครับลูก
ฮะ
ครับที่เขาผสมพันธุ์กันได้ครับเขาก็จะออกนอกตะข่าย ครับไปเจริญเติบโตข้างนอกชาวประมงที่หากินอยู่บริเวณนี้เขาก็
เออ ก็ได้มี
สามารถ จับตัวนี้ไปไปขายหรือไปเลี้ยงได้ต่อ
ไปเลี้ยงได้ต่อที่นี่มี ทั้งหมดเนี่ยกี่พัน
ปลาเศรษฐกิจที่มีอยู่ตรงนี้นะครับก็มีอยู่ประมาณสัก สี่ห้าสายพันธุ์นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาสวยงามก็จะมีปนมาอยู่ทางนี้ด้วย
มีปลาฉลามด้วยนะ
ครับเป็นปลาฉลามเสือดาวครับตัวนี้หากินหน้าดินครับเขาไม่ดุ
อ๋อเขาไปดู
เพราะปลาส่วนใหญ่ที่ได้มาจากตรงนี้ก็จากสถานแสดงพันธุ์น้ำที่เขาเลี้ยงแล้วมันคับตู้มันตัวใหญ่เกินไปทำการวิจัยครับว่าสัตว์ชนิดนี้กินอาหารเท่าไหร่ถึงจะโตอย่างเช่นปลาเศรษฐกิจอย่างปลากระพงขาวครับ
ครับผม
เรามีการเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ให้อาหาร ครับด้วยความแตกต่างกันอย่างให้อาหารเม็ดกับอาหารสดอันไหนโตไวกว่ากัน
อ๋อฮะ
ครับ สรุปแล้วก็อาหารสดก็จะทำให้ปลาโตไวกว่าอาหารเม็ด
ให้อาหารเนี่ยฮะวันละกี่ครั้ง
ปกติเราให้แค่ วันอังคารกับวันพฤหัสนะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์กับวันพุธเราปล่อยให้ชาวบ้านนะครับที่อยู่ทางด้านหน้าที่เขาไม่มีอาชีพอะไรเขาให้เขามาขายปลาให้กับนักท่องเที่ยว บ่อนี้จะมีปลาฉลามเสือดาวนะครับ
ฮะ
คือเขากินอาหารหน้าดินเขาจะค่อนข้างเชื่องช้ากว่าปลาชนิดอื่น
ฮะ
นะครับถ้าเราโยนข้างบนนะครับปลาฉลามจะไม่ค่อยได้กินนะครับเพราะเขากินได้ช้ากว่านะครับเราเลยต้องลงไปป้อนเขา
อ๋อนี่เรียก
ครับต้องควักน้ำเรียกก่อนครับ
เนอะเนอะฉลามนอนมาอีกแล้วฝั่งโน้น
ครับตัวนู้นฉลามตัวนู้นจะดุครับ
ดูได้ยินมันได้ยินเลยนะ
ครับ
อืม โอ้โห
ครับ นั่นเป็นปลามงตาโตครับคุณสมบัติพิเศษเขาสามารถเห็นอาหารที่อยู่เราโยนไป เขาจะว่ายไปคอยเลยครับ
อืม
จะค่อยค่อนข้างไว มาแล้วครับ
อ๋อนี่ไงปลาฉลาม โอ้ย เชื่องมากเลยอ่ะ เขาเชื่อง
ครับ ป้อนอาหารได้ครับลูบหัวเล่นได้ครับ
โอ้ป้าถ่ายนะหูลูกหัวก็ได้เขาเชื่อง เออ
ถ้าไม่ป้อนก็กินไม่ทันครับ
อ๋อใช่ไหมเขาช้า
ครับ
เขาน่ารักมากเลย <laughs> ที่ อ่ามาอีกแล้วอ่า เขาปากเขาเล็กนิดเดียว
ครับเขาดูดครับ
เขาดูดไป
ถ้าป้อนไม่ทันเขาจะพ่นน้ำใส่เราครับเปียก
ขอละฮะ
<laughs>
<laughs> โน้ตอะดุใช่ไหม
สามารถ ตัวนู้นดุครับเป็นปลาฉลามหัวบาดค่อนข้างจะดุหน่อยนะครับโตไว
ดุ
เราเลี้ยงตั้งแต่ตัวเท่าแขนเองครับ
ดูดิดูเขาดิ โอ้โห แล้วถ้าเขาอยู่ตามธรรมชาตินี่เขากินอะไรเขากินปลา
กินปลาเนี่ยครับหาพวกปลาพวกปูกินอะไรพวกนี้ครับ
ฝั่งโน้น ทั้งหมดเนี่ยเป็นป่าชายเลน
ครับเป็นแนวป่าชายเลนครับ
เป็นแนวป่าชายเลนที่นี่ความจริงแล้วมันอุดมสมบูรณ์ แล้วมีการอนุรักษ์ป่าชายเลนด้วย
ใช่ครับเราอนุรักษ์ป่าชายเลน
ก็ ดูแล้วเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์มาก
ครับ อุดมสมบูรณ์ครับเวลาน้ำแห้งก็ชาวบ้านเขาก็จะหาหอยปักเป็ดกันขุดหาหอย
อ๋อ จังหวัดจันทบุรีนี่ สมบูรณ์จริงๆนะ
ครับ
มีความอุดมสมบูรณ์มากๆ ท่านผู้ชมพูดถึงเรื่องอาหารทะเลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมหาอะไรไปกินนิดนึงไหมท่านผู้ชม ไปที่ครัวป้าสาวก็ได้ตรงนี้เองครับไม่ไกลตีนข่าวว่าน้ำพริก ไข่ปูเนี่ยอร่อยมาก <laughs> เดี๋ยวเราไปกันนะครับท่านผู้ชมครับ ผมไม่เคยเห็นหอยนี่มาก่อนแต่เขาเรียกว่าหอยน้ำอ้อยแล้วก็เนื้อของมันเนี่ยเอามาหั่นแล้วเนี่ยมันไม่เหนียวนะมันกรุบๆคล้ายๆเป๋าฮื้อนิดหน่อยนะครับน่ากินมากเลย อร่อย